เรตติ้งละคร ภูตแม่น้ำโขงตอนจบ ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับภูตแม่น้ำโขงในเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับตอนจบ การปล่อยวางคือหนทางสู่ความสงบสุข ฉลองปลดบ่วงกรรมด้วยยอดดูสดออนไลน์ถึง สองจุดสอง แสนคน และตัวเลขเรตติ้งในกรุงเทพ ห้าจุดเจ็ดหก เรตติ้งทั่วประเทศตัวเลขอยู่ที่ สามจุดหกหนึ่ง และยอดดูย้อนหลังผ่าน สาม plus สิบหกจุดหนึ่ง ล้านวิว ซึ่งเรตติ้งตอนจบนี้ก้าวกระโดดจากตอนอื่นๆที่ตัวเลขอยู่ที่ สอง กว่ามาตลอดค่ะ นักแสดงในเรื่องต่างได้รับคำชม โดยเฉพาะยี่หวา บทโหดก็โหดมาก บทน่าสงสารก็รู้สึกสงสารจับใจ และในซีนสุดท้ายที่เจ้าแม่ทองหูก ทอผ้า สีหน้าเจ้าแม่ดูอิ่มเอิบ และยังดูสวยมากๆ พระเอกนางเอกได้กลับมารักและคู่กัน และอ้ายเคนก็ไม่ตาย ได้กลับมาเป็นคนปกติ ทั้งหมดทั้งมวลทำให้คนดูมีความสุขค่ะ ไม่ค้างคา ไม่คาใจ ไม่จิตตก ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม ขอบคุณค่ะ